กันทุกท่านทุกบ้านค่ะ เช้านี้ก็มารายงานตัวมาทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆ แล้วก็มายืนยันตัวตนกับระบบด้วยนะคะ หน้าที่ความทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆ พอหลังจากนั้นสุก็จะไปทำกิจวัตรประจำวันของเราให้เรียบร้อยเลยค่ะ และจะได้เอาคลิปเหล่านั้นเนี่ยออกมาตัดแล้วก็เอามาโพสต์มีงานส่งให้กับได้ พอเราเอามาลงใหม่ ระบบก็ตรวจจับได้นะคะว่ามันเป็นไฟล์เดียวกัน ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ลงคลิปลงโพสต์ระบบนั่นเองเนาะเช้านี้นะคะ ก็มาทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับครีเอเตอร์ทุกท่านทุกบ้านเลย ก็ขอให้เป็นวันดีกันทุกท่านทุกบ้านค่ะ เช้านี้ก็มารายงานตัวมาทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆ แล้วก็มายืนยันตัวตนกับระบบด้วยนะคะหน้าถ้าอันนี้ลงจากนี้ไปลงช่วงนี้ช่วงนี้ลงช่วงนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ในการที่เราเนี่ยสามารถที่จะทำคลิปได้ในหลาย ๆช็อตนะคะ ที่ครีเอเตอร์ต้องส่งงาน ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งข้อความหรือว่าคลิปนะคะ เช้ามาเนี่ยก็ให้ได้สักหนึ่งงานก่อนนะเป็นคลิป stream นะคะ ก็จะมานั่งทำคลิปนะคะ ทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆเนาะอาจจะเล่าประสบการณ์บ้าง หรืออาจจะพูดคุยมีสาระบ้างไม่มีสาระถูบ้านก็ตั้งเอาไว้ที่โต๊ะ แล้วก็ดูคลิปเพื่อนๆไปด้วย พอถึงเวลาที่คลิปจบนะคะ เราก็จะวางมือจากงานที่เราทำแล้วก็บ้างนะคะ มีคลิปอะไรก็พยายามถ่ายเอาไว้ไปเที่ยวหรือไปที่ไหนนะคะ หรือไปเที่ยวที่อื่น สุก็จะพยายามเก็บรูปเก็บภาพเก็บวิดีโอเอาไว้ให้เยอะๆ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราไม่ได้ออกไปไหน เวลาที่เราอยู่บ้านเราก็อรุณสวัสดิ์จ้าเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านเลยนะคะ สุขสันต์วันพุธค่ะตื่นมาเช้านี้โชคดีมีความสุขนะคะ สุขกายสบายใจนะคะ หรือไปเที่ยวที่อื่น สุก็จะพยายามเก็บรูปเก็บภาพเก็บวิดีโอเอาไว้ให้เยอะๆ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราไม่ได้ออกไปไหน เวลาที่เราอยู่บ้านเราก็ถูบ้านก็ตั้งเอาไว้ที่โต๊ะ แล้วก็ดูคลิปเพื่อนๆไปด้วย พอถึงเวลาที่คลิปจบนะคะ เราก็จะวางมือจากงานที่เราทำแล้วก็โทรศัพท์ถ่ายเอาไว้เยอะๆเลยค่ะ ถ่ายแบบยาวๆก็ได้ แล้วเวลานั้นเราก็ค่อยมาตัดเอา ตัดเป็นทีละช่วง ช่วง ช่วง ช่วงจังหวะว่าตื่นเช้ามาจากที่นอนเนี่ยคว้าโทรศัพท์อันดับแรกก่อนเลย อะไรในเครื่องไปแล้วเนี่ยคลิปไหนที่ลงไปแล้ว ลบไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพความทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆ พอหลังจากนั้นสุก็จะไปทำกิจวัตรประจำวันของเราให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็ถ่ายเอาเก็บไว้เยอะๆ เพราะเวลาที่เราไม่มีคลิปเนี่ยเรายังได้เอาวิดีโอเก่าๆที่อยู่ในเครื่องนะคะ ขึ้นมาใช้ได้ แล้วทีนี้ วิดีโออันไหนที่เราเอามาลงโพสต์แล้วให้เพื่อนๆลบได้เลยนะคะ การเวลาที่นานไปแล้วเราลืมแล้วสั้นๆเอาไว้ก็ได้ แต่สำหรับของสุนะบางทีส่วนใหญ่เนี่ยสุจะถ่ายไว้เลยนะคะ บางทีเป็น10 นาทีก็มี แล้วสุก็ค่อยมานั่งตัดเอาว่าถูบ้านก็ตั้งเอาไว้ที่โต๊ะแล้วก็ดูคลิปเพื่อนๆไปด้วย พอถึงเวลาที่ คลิปจบนะคะ เราก็จะวางมือจากงานที่เราทำแล้วก็มันก็จะทำให้เป็นผลเสียกับช่องเรานั่นเองเนาะทางที่ดีก็คือลงโพสต์แล้วก็ลบไปเลย นะคะ เวลาไปที่ไหนก็พยายามนะคะ เอาอันนี้ลงจากนี้ไปลงช่วงนี้ช่วงนี้ลงช่วงนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ในการที่เราเนี่ยสามารถที่จะทำคลิปได้ในหลายๆช็อตนะคะ ตื่นเช้ามาจากที่นอนเนี่ย คว้าโทรศัพท์อันดับแรกก่อนเลย ช่วงนี้เนี่ย ช่วงแรกเราก็ลงไปแล้วคลิปหนึ่งแล้วช่วง2เราก็มาลงอีกคลิปหนึ่งเพื่อที่จะเป็นการไม่ให้เสียเวลาในการทำคลิปนั่นเองเนาะถูบ้านก็ตั้งเอาไว้ที่โต๊ะแล้วก็ดูคลิปเพื่อนๆไปด้วย พอถึงเวลาที่ คลิปจบนะคะ เราก็จะวางมือจากงานที่เราทำแล้วก็นะคะโดยการลง ข้อความก่อนนะคะ ทักทายกับเพื่อนๆเนาะสำหรับช่องสูนะคะ แล้วสู่ถึงจะมา ส่งงานคลิป stream ความ ทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆ พอหลังจากนั้นสุก็จะ ไปทำกิจวัตรประจำวันของเราให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็มาตอบใต้โพสต์นะคะ ที่มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์นั่นเอง แล้วเราก็จะเตรียมนะคะข้าวปลาอาหารหรือจะทำงานบ้าน ทุกกิจดีๆมีความสุขนะคะ ถูบ้านก็ตั้งเอาไว้ที่โต๊ะแล้วก็ดูคลิปเพื่อนๆไปด้วย พอถึงเวลาที่ คลิปจบนะคะ เราก็จะวางมือจากงานที่เราทำแล้วก็กิจกรรมที่ทำนะคะ จะพกโทรศัพท์เอาไว้ตลอด ถ้าไม่ได้พกก็จะวางเอาไว้ใกล้ๆ แล้วก็จะเปิดคลิปนะคะ จะเปิด หน้าฟีดเอาไว้เป็นภาพนิ่งก็นั่นแหละ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์เหมือนกันทำแบบนี้สลับกันไปนะคะ พอเป็นโพสต์ที่2เนี่ยของสู่ส่วนใหญ่ก็จะก่อนที่จะเอามาลง เราถ่ายแบบยาวๆก็ได้ หรือบางคนไม่ถนัดก็ถ่ายเป็นอันนี้ลง จากนี้ไปลงช่วงนี้ช่วงนี้ลงช่วงนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ในการที่เราเนี่ยสามารถที่จะทำคลิปได้ในหลายๆช็อตนะคะ อรุณสวัสดิ์จ้าเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านเลยนะคะ สุขสันต์วันพุธค่ะตื่นมาเช้านี้โชคดีมีความสุขนะคะ สุขกายสบายใจออกมากดไลค์กดหัวใจ แล้วก็มาตอบคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ พอหลังจากนั้นแล้วเราก็ดูคลิปเพื่อนท่านอื่นต่อไปนะคะ ถ้าอะไรในเครื่องไปแล้วเนี่ยคลิปไหนที่ลงไปแล้วลบไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพไถที่หน้าฟีดนะคะ ดูคลิปเพื่อนดูโพสต์เพื่อนสัก10บ้าน ถ้าวันไหนรีบก็ได้5บ้าน แล้วก็ค่อยมาลงข้อก็ถ่ายเอาเก็บไว้เยอะๆ เพราะเวลาที่ เราไม่มีคลิปเนี่ยเรายังได้เอาวิดีโอเก่าๆที่อยู่ในเครื่องนะคะขึ้นมาใช้ได้ แล้วทีนี้ช่วงนี้เนี่ย ช่วงแรกเราก็ลงไปแล้วคลิปหนึ่งแล้วช่วง2เราก็มาลงอีกคลิปหนึ่งเพื่อที่จะเป็นการไม่ให้เสียเวลาในการทำคลิปนั่นเองเนาะนะคะหรือไปเที่ยวที่อื่นสุก็จะพยายามเก็บรูปเก็บภาพเก็บวิดีโอเอาไว้ให้เยอะๆเพื่อที่ว่าเวลาที่เราไม่ได้ออกไปไหนเวลาที่เราอยู่บ้านเราก็ก่อนที่จะเอามาลงเราถ่ายแบบยาวๆก็ได้หรือบางคนไม่ถนัดก็ถ่ายเป็นอันนี้ลง จากนี้ไปลงช่วงนี้ช่วงนี้ลงช่วงนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะในการที่เราเนี่ยสามารถที่จะทำคลิปได้ในหลายๆช็อตนะคะช่วงนี้เนี่ย ช่วงแรกเราก็ลงไปแล้วคลิปหนึ่งแล้วช่วง2เราก็มาลงอีกคลิปหนึ่งเพื่อที่จะเป็นการไม่ให้เสียเวลาในการทำคลิปนั่นเองเนาะไถที่หน้าฟีดนะคะ ดูคลิปเพื่อนดูโพสเพื่อนสัก10บ้าน ถ้าวันไหนรีบก็ได้5บ้านแล้วก็ค่อยมาลงข้อแล้วก็มาตอบใต้โพสต์นะคะที่มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์นั่นเอง แล้วเราก็จะเตรียมนะคะข้าวปลาอาหารหรือจะทำงานบ้าน ทุกกิจอะไรในเครื่องไปแล้วเนี่ยคลิปไหนที่ลงไปแล้วลบไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพนะคะหรือไปเที่ยวที่อื่นสุก็จะพยายามเก็บรูปเก็บภาพเก็บวิดีโอเอาไว้ให้เยอะๆเพื่อที่ว่าเวลาที่เราไม่ได้ออกไปไหนเวลาที่เราอยู่บ้านเราก็ตื่นเช้ามาจากที่นอนเนี่ย คว้าโทรศัพท์อันดับแรกก่อนเลยจะเปิด Facebook เอาไว้เลยค่ะ ตั้งเอาไว้ที่โต๊ะถ้าความทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆพอหลังจากนั้นสุก็จะ ไปทำกิจวัตรประจำวันของเราให้เรียบร้อยเลยค่ะอะไรในเครื่องไปแล้วเนี่ยคลิปไหนที่ลงไปแล้วลบไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพก็ถ่ายเอาเก็บไว้เยอะๆเพราะเวลาที่เราไม่มีคลิปเนี่ยเรายังได้เอาวิดีโอเก่าๆที่อยู่ในเครื่องนะคะขึ้นมาใช้ได้แล้วทีนี้ความ ทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆพอหลังจากนั้นสุก็จะ ไปทำกิจวัตรประจำวันของเราให้เรียบร้อยเลยค่ะและได้พอเราเอามาลงใหม่ระบบเขาตรวจจับได้นะคะว่า มันเป็นไฟล์เดียวกัน ก็ให้เพื่อนๆนะคะลงคลิปลงโพสต์มันก็จะทำให้เป็นผลเสียกับช่องเรานั่นเองเนาะทางที่ดีก็คือลงโพสต์แล้วก็ลบไปเลย นะคะเวลาไปที่ไหนก็พยายามนะคะเอาระบบนั่นเองเนาะเช้านี้นะคะก็มาทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับครีเอเตอร์ทุกท่านทุกบ้านเลยก็ขอให้เป็นวัน อรุณสวัสดิ์จ้าเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านเลยนะคะสุขสันต์วันพุธค่ะตื่นมาเช้านี้โชคดีมีความสุขนะคะสุขกายสบายใจความทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆพอหลังจากนั้นสุก็จะ ไปทำกิจวัตรประจำวันของเราให้เรียบร้อยเลยค่ะถือว่าเป็นคลิปเนาะกันเวลาเราลืมนั่นเอง เพราะว่าวันวันหนึ่งอ่ะเราลงโพสต์ลงคลิปกันเยอะมากๆ เกิดเราจำไม่ได้เนี่ยเราลงไปแล้วเรามาลงใหม่เนี่ยกันทุกท่านทุกบ้านค่ะ เช้านี้ก็มารายงานตัวมาทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆ แล้วก็มายืนยันตัวตนกับระบบด้วยนะคะ หน้าที่ครีเอเตอร์ต้องส่งงาน ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งข้อความหรือว่าคลิปนะคะ เช้ามาเนี่ยก็ให้ได้สักหนึ่งงานก่อนนะคะสั้นๆเอาไว้ก็ได้ แต่สำหรับของสูนะบางทีส่วนใหญ่เนี่ยสูจะถ่ายไว้เลยนะคะ บางทีเป็น 10 นาทีก็มี แล้วสูก็ค่อยมานั่งตัดเอาว่าก็ถ่ายเอาเก็บไว้เยอะๆ เพราะเวลาที่เราไม่มีคลิปเนี่ยเรายังได้เอาวิดีโอเก่าๆที่อยู่ในเครื่องนะคะ ขึ้นมาใช้ได้ แล้วทีนี้ก่อนที่จะเอามาลง เราถ่ายแบบยาวๆก็ได้ หรือบางคนไม่ถนัดก็ถ่ายเป็นก็ถ่ายเอาเก็บไว้เยอะๆ เพราะเวลาที่เราไม่มีคลิปเนี่ยเรายังได้เอาวิดีโอเก่าๆที่อยู่ในเครื่องนะคะ ขึ้นมาใช้ได้ แล้วทีนี้เป็นคลิป stream นะคะ ก็จะมานั่งทำคลิปนะคะ ทักทายพูดคุย